สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ห้า ตุลาคม ปี หกแปด นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้เป็นของเซียนทวีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับเป็นแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ แนวทางดีๆเป็นแม่นจากเซียนทวีนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม เอ้ย สิบหก นะครับเนาะ สิบหก ตุลาคม ปี หกแปด ครับเนาะ วันที่หนึ่งเลยมาแล้วนะครับเนาะ ไม่ใช่หนึ่ง วันนี้ สิบหก ตุลาคม ปี หกแปด วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีครับเนาะ พฤหัสบดี งวดก่อนวันพุธไล่มาเลยครับเนาะ อังคารพุธพฤหัส วันนี้เป็นของเซียนทวีนะครับ ขอขอบคุณเซียนทวีนะครับให้แนวทางดีๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ งวดที่แล้วนะครับเซียนทวีให้มา เลขตาราง เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง นะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง เลขตารางมีห้าตัวครับเนาะ แต่ก่อนมีหกตัว ลดลงเหลือแค่ห้าตัวนะครับเนาะ กระชับเข้านะครับเนาะ เซียนทวีเข้ามาแล้วสามงวดติดครับเนาะ สามงวดติดเลย งวดที่แล้วพลาดไปนะครับเนาะ พลาดไป งวดที่แล้วเซียนทวี เลขตาราง เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง บนล่างให้เด่นไปที่สี่รองเจ็ดนะครับ สี่รองเจ็ด ก็เข้าตัวรองครับเนาะ เข้าเจ็ด แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้าครับเนาะ เสียดายมาก เจ็ดมาทั้งบนและล่างนะครับเนาะ มาทั้งบนและล่างเลย ล่างก็เจ็ดเจ็ด บนก็เก้าเจ็ดแปดครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ให้มี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดสองครับเนาะ เจ็ด ที่มีเจ็ดติดสี่คู่เลยครับเนาะ เน้นชอบเจ็ดมาก แต่เสียดายพี่เขาเบิ้ลครับเนาะ เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด จริงๆเลขเบิ้ลก็ออกยากครับเนาะ มีทั้งจะออกยากนานๆจะมีทีนะครับเนาะ ส่วนเจ็ดแปดเลขพี่เลขน้องก็นานๆออกทีเหมือนกันครับเนาะ เลขพี่เลขน้อง แต่เขาก็ออกเหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ใช่ออกไม่ได้ แต่ว่านานๆมาทีครับเนาะ ก็งวดที่แล้วเส้นที่ก็พลาดไปนะครับเนาะ ไม่เป็นไรนะครับเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดค่ะเข้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้ลุ้นกันต่อนะครับเนาะ ลุ้นกันต่อสำหรับขอรัฐบาลไทยนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมปีหกแปดของเซียนทวีนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนทวีครั้งหนึ่งนะครับเป็นทางดีๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ ตัวเซียนทวีกันนะครับเนาะว่าวันนี้จะได้ตัวไหนครับเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องสักครู่ครับเนาะ ตัวเซียนทวีกัน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนทวี
ครับ สวัสดีครับ
ว่างนะครับเนาะ
ครับ ว่างครับ
วันนี้ได้เห็นงานบ่เนาะครับวันนี้
มื้อนี้หยุดมื้อนี้
อ๋อหยุดนะครับเนาะ ฝนตกบ่เซียนอยู่บ้านนะ ฝนตกบ่
บ่บ่ตกครับ
บ่
แต่ครึ้มๆเนี่ยสิตกอยู่ยาม บ่ายๆแล้วมั้งช่วงบ่ายๆ
บ่น่ารอดแม่นบ่
แต่ เออบ่น่ารอด
บ่น่า
<laughs>
ผมตกทุกคืนตลอดของผมก็เลย
เด้อเอออยู่ไสนี่
ผมอยู่แถวๆพระประแดงแถวพระสมุทรเจดีย์ครับ
อ๋อ อ๋อ
มันใกล้ทะเลนะ ติด
อา
ตกเรื่อยตกเรื่อย ตอดเรื่อยให้รำคาญเรื่อย
<laughs>
อ่าวันนี้ขอแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับเรื่องงวดหนึ่งสิบหกตุลาคม
ครับ
ครับผม
ครับ
ได้ แนวทางให้ เอฟ ซี งวดนี้เอาคืนงวดนี้เอาคืนเนาะงวดเมื่อกี้
งวดนี้เอาคืนครับ
งวดเมื่อกี้ว่าได้เนาะเช่น
งวดนี้เอา อ๋องวดที่แล้วบ่ได้โอ้
อืมโอ้ยขึ้นเขาแน่เห็นว่าก็เลย
<laughs>
<laughs> เอามาเขาว่าสามงวดแล้วเด้
เออ
เขาจะไปเล่นน้ำนี่เอามาหลาย
<laughs> เออ
<laughs> งวดนี้
งวดนี้เอาคืนนะ
เอาขึ้นวันนี้เอาขึ้น
ครับ
ครับผมมีอย่างเนี้ยครับ
ครับในตารางมีอยู่ห้าตัวครับ
ครับผม
มีสอง สองห้า แปดสี่แปดเจ็ดสี่ครับ
สองห้าแปดเจ็ดสี่
ครับ
ครับ
เด่นบน เด่น
บนล่าง
บนล่าง
ครับ
เด่นแปดรองสองครับ
ครับที่แปดล่องสอง
ครับสองตัวมี หกชุดครับ
ครับผม
แปดสอง
แปดสอง
แปดห้า
แปดห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สองห้า
สองห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดครับ
ครับ สองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เน้นแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดครับ
แปดสองแปดห้าแปดเจ็ดนะครับ
ครับ
สามตัว
สามตัวมีอยู่สี่ชุดครับ
ครับ
ห้าแปดสองครับ
ห้าแปดสอง
สองแปดเจ็ดครับ
สองแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดครับ
ห้าแปดเจ็ด
ห้าสองเจ็ดครับ
ห้าสองเจ็ด
ครับ สามตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เน้นห้าแปดสองครับ
ห้าแปดสอง
สองแปดเจ็ดครับ
สองแปดเจ็ด
ห้าสองเจ็ดครับ
ห้าสองเจ็ดนะครับ
ครับ
ครับผมทวนตัวเลขแป๊บนึงนะครับเด้อ
ครับ
เลขตารางมีสองห้าแปดเจ็ดสี่ บน
ครับ
บนล่างเด่นแปดล่องสองนะครับ
ครับ
จับคู่ให้มีแปดสองแปดห้าแปดเจ็ด
ครับ
สามคู่นี้เป็นตัวเน้นนะครับเนาะสามคู่นี้
ครับสามครับสามตัว ตัวเน้น
ครับชุดร่องมีสองห้าสองเจ็ดกับห้าเจ็ด
ครับ
ชุดสามตัวก็มีห้าแปดสอง สองแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด ห้าสองเจ็ดนะครับ
ครับ
เน้นก็เน้นไปที่ห้าแปดสอง สองแปดเจ็ด แล้วก็ห้าสองเจ็ดนะครับ
ครับ
ครับผม งามเซียนงามเจ็ดมาอีกแล้วเจ็ดวันนี้มาบ่
เจ็ดมาครับมา
เริ่มมาแล้วบ่
แต่แต่มาสิ ยันสิลงล่างหลายกว่า
แม่นบ่
อ่า
จากห้ากับแปดกับสี่พากันมาดูเนาะบัดนี้
อ่า
เจ็ดเริ่มสิแทรกมาบ่บัดนี้
แม่นอยู่
อืมมาจังซี่ตะกี้ออกดูแฮงเนาะเซียนเนาะเจ็ดเนาะซุมเจ็ดซุมศูนย์เนาะ
แม่น อ่า
หลังๆมีห้ากับสี่กับหกกับแปดญาติกันมาว่าซั่นโอ้ย
อืม <laughs>
บ่ให้พูดเล่นนำเลยวันนี้เอาคืนเอาคืนเซียน
งวดนี้เอาคืนครับ
ครับผมไอ้
ครับ
มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับ
งวดที่ผ่านมาบ่ถูกงวดนี้เอาคืนครับทบต้นทบดอกเลย
ทบตอนทบดอกเลยเนาะ
ครับ
เอาล่อล่อชุดฟันทุ่งคือเก่าเด้อเซียน
ครับ
ใกล้ๆพุ่นละใกล้ๆพุ่นครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนทวีนะครับงวดที่สิบหกตุลาคมปีหกแปดนะครับวันนี้เซียนก็บอกว่าเอาคืนทบต้นทบดอกนะครับเนาะหลังจากเอามาสามงวดซ้อนแล้วก็เอาคืนเข้าไปมั่งครับเนาะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เล่นด้วยนะครับเนาะเขาจะไม่ให้เล่นด้วยก็มีพลาดมีหลุดเป็นธรรมดานะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับเนาะวันนี้ก็เซียนที่ก็มั่นใจครับเนาะว่า เอฟ ซี ได้คืนแน่นอนนะครับเนาะก็ใครยังไม่เคยถูกหวยครับเนาะแนะนำให้ตามเซียนทวีนะครับเนาะไม่เกินสามงวดหรือสองงวดถ้าเข้าเข้าเป็นแผงนะครับเนาะเข้าสองสามงวดติดครับถ้าเข้าถ้าหลุดก็งวดเดียวหรือสองงวดประมาณนี้นะครับยังไงได้คืนแน่นอนครับเนาะซื้อจากเซียนทวีเนาะถ้าตามเซียนทวีนะครับอ่ะก็ฝากไว้ที่ทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ